เพราะว่าเตาของสาวอุดรนี่จะเป็นเตาขาสูงนะคะเพื่อนๆขาแต่ว่าสาวอุดรน่ะเอามาตัดแบบว่าให้เตี้ยลงให้เข้ากับสถานการณ์ที่สาวอุดรสามารถใช้ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าสาวอุดรตัวเตี้ยแล้วก็สาวอุดรจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวสาวอุดรจะให้ดูมันจะมองเห็นไหมนะ ที่ดูดควันของสาวอุดรนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะถ้าแบบนี้ เห็นไหม ที่ดูดควันของสาวอุดรนี่สาวอุดรจะเอาที่ดูดควันนี่ออกมาล้างสองวันครั้งนะคะเพื่อนๆ ที่จะอยู่ตรงกลมๆนะคะ เดี๋ยวสาวอุดรจะให้ดูนะคะ แต่ว่า ตรงขาตั้งหรือตรงครอบของมันนี่เราจะเช็ดทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆจะไม่ให้มีคราบน้ำมันหรือไม่ให้มีน้ำมันหยดลงมาเลยค่ะ เราจะเช็ดกันทุกวันก่อนกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวสาวอุดรจะแพนลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับสาวอุดรเสียงแจ้วมาอีกแล้วเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะกับการทำงานในครัวน้อยๆวุ่นวายสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเราค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้สาวอุดรเพิ่งจะมาถึงร้านนะคะเดี๋ยวสาวอุดรจะให้ดูหน้าตา ร้านและเตา สาวอุดรจะไม่ไปข้างนอกค่ะจะอยู่ในครัวนะคะสไตล์ของเราคือ ในครัวค่ะในครัวค่ะสาวอุดรจะให้ดูในครัวว่าก่อนที่เราจะเริ่มงานเขาจะมีหน้าตายังไงแต่ก่อนอื่นขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะว่าแต่ละที่เขาไม่ครัวเขาไม่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะแต่อันนี้คือครัวสไตล์บ้านนอกของสาวอุดรสาวอุดร สั่งทำหรือตัดเองมาในในสไตล์ที่สาวอุดรถึงค่ะแม้กระทั่งหัวแก๊สหัวเตานี่ สาวอุดรก็มาตัดขาเองนะคะเพราะว่าเตาของสาวอุดรเดี๋ยวสาวอุดรจะให้ดูค่ะ เห็นไหมคะเพราะว่าเตาของสาวอุดรนี่จะเป็นเตาขาสูงนะคะเพื่อนๆขาแต่ว่าสาวอุดรน่ะเอามาตัดแบบว่าให้เตี้ยลงให้เข้ากับสถานการณ์ที่สาวอุดรสามารถใช้ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าสาวอุดรตัวเตี้ยแล้วก็สาวอุดรจะให้ดูมันจะมองเห็นไหมนะ ที่ดูดควันของสาวอุดรนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะถ้าแบบนี้ เห็นไหม ที่ดูดควันของสาวอุดรนี่สาวอุดรจะเอาที่ดูดควันนี่ออกมาล้างสองวันครั้งนะคะเพื่อนๆ ที่จะอยู่ตรงกลมๆนะคะ เดี๋ยวสาวอุดรจะให้ดูนะคะ แต่ว่า ตรงขาตั้งหรือตรงครอบของมันนี่เราจะเช็ดทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆจะไม่ให้มีคราบน้ำมันหรือไม่ให้ หรือไม่ให้มีน้ำมันหยดลงมาเลยค่ะ เราจะเช็ดกันทุกวันก่อนกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวสาวอุดรจะแพนลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือสภาพก่อนกลับบ้านของเรานะคะ เราจะทำความสะอาดเสร็จกันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเพื่อนๆคะเราจะไม่มานั่งทำความสะอาดตอนเช้าที่เรามาเริ่มทำงานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่างานทำความสะอาดนี่มันเป็นงานที่แบบว่า ค่อนข้าง โทษคิดค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่สนุกนะคะ เพราะว่าถ้าเราเริ่มทำงานนี่เราทำอย่างอื่นเดียวดีกว่าที่ไม่ใช่ทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆค่ะ ความสะอาดนี่ทุกคนไม่ไม่สนุกแน่นอนค่ะแต่ว่าถึงจะสนุกไม่สนุกยังไงร้านของเรา งานของเราก็ต้องออกมาแบบ แบบสะอาดนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วร้านเรานี่นะคะเปิด สิบเอ็ดโมงแล้วเราจะเปลี่ยนกะกันค่ะเพื่อนๆค่ะ กะบ่ายกะเช้าแล้วก็เรามาทำกันอย่างนี้นะคะกะบ่ายเราก็จะปิด ร้านน่ะสองทุ่ม แต่ทางร้านเราจะ ไม่ปิดแล้วกลับเลยนะคะเราจะอยู่ต่อทำความสะอาดต่ออีกวันละหนึ่งชั่วโมงค่ะทำความสะอาดนะคะ ให้เด็กๆให้พนักงานให้กะบ่ายทำความสะอาดค่ะอย่าว่าอ้าวแล้วทำไมกะเช้ากะเช้าเขาไม่ได้ทำไม่เป็นอย่างนั้นค่ะเพราะว่าระบบการทำงานของเรานี่เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนกะกันนะคะพนักงานทุกคนสามารถทำได้ทุกอย่างค่ะแม้กระทั่งตัวของสาวอุดรเองนะคะก็ต้องขึ้นแล้วก็ต้องทำให้ได้เหมือนกับทุกๆคนค่ะเราจะเปลี่ยนกะวันนี้น้องสาวอุดรขึ้นเช็ดวันหลังมาต้องเป็นสาวอุดรวันหลังมาต้องเป็นอีกคนนึงจะอยู่ในประมาณนี้ค่ะทุกคนต้องทำนะคะอันนี้เป็นกฎของเราค่ะไม่ใช่ว่าเออให้นายกทำอยู่อย่างเดียวให้นายขอ ทำอาหารอยู่อย่างไม่ค่ะไม่ค่ะเราจะเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆทุกคนนะคะมาดูแฟตที่สาวอุดรว่าเราเอาลงมาล้าง สองวันครั้งนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะอันนี้เราจะล้างทุกวันไม่ได้นะคะเพราะว่าอันนี้เราก็เข้าใจว่าระบบการทำความสะอาดนี่ถ้าล้างตัวนี้มันใช้เวลาค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเอาเข้าเครื่องแต่ละตัวนี่สาวอุดรจะกดเครื่องถึงสามครั้งเลยนะคะของแต่ละตัวนี่ค่ะเพื่อให้เขาแบบว่า สิ่งสกปรกข้างคราบน้ำมูกน้ำมันเราออกตลอดนะคะเพื่อนๆคะแล้วเราก็จะเอามาไว้พักไว้ฝั่งนี้อันนี้เราจะล้างตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวสาวอุดรจะเอามาขึ้นให้ดูนะคะวันนี้ เรามาเม้ามอยหอยสังกันนะคะเพื่อนๆคะวันนี้สาวอุดรก็จะให้เพื่อนๆดูหม้อทอดไก่ของสาวอุดรด้วยนะคะสาวอุดรยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันตั้งแต่เมื่อคืนเพราะว่าสาวอุดรอยากมาทำคลิปวันนี้นะคะเพื่อนๆก็เลยก็เลยเก็บมาไว้ ทำคลิปวันนี้นะคะปกติแล้วสาวอุดรจะล้างตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะ หม้อทอดไก่ของสาวอุดรนี่สาวอุดรใช้เป็นหม้อ เล็กนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ใช่หม้อทอดใหญ่ค่ะเพราะเหตุผลอะไรคะเพราะเหตุผลที่ว่าหม้อเล็กๆนี่สาวอุดรสามารถยก ทั้งทั้งตัวนี้เลยค่ะไปเทน้ำมันออกไม่ต้องมานั่งเปิดก๊อกตรงนี้นะคะถ้าหม้อใหญ่มันจะมีก๊อกตรงนี้ให้เราเปิดน้ำมันออกใช่ไหมคะแต่สาวอุดรไม่ชอบค่ะมันมันช้าแล้วก็วุ่นวายก่ายกองมากมายเลยค่ะแต่ถ้าแบบนี้เราคือยกไปเทน้ำมันทิ้งแล้วเราก็ล้างเลยนะคะเพื่อนๆมันง่ายดายสะดวกสบายแล้วมันสามารถจับเข้าเครื่องได้นะคะไม่ต้องมานั่งล้างให้ให้เลอะตรงนี้ตรงที่ตั้งนี่ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะ น้ำมันที่เราใช้นี่เห็นไหมคะอันนี้สาวอุดรนี่ เปลี่ยนน้ำมันวันมะรืนเขาเรียกอย่างนี้นะคะวันมะรืนนะคะแอะสาวอุดรก็ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ค่ะภาษากลางนะคะแต่ก็พยายามค่ะเมื่อวานนี้เราไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมคะดูสภาพค่ะ การเปลี่ยนน้ำมันของเรานี่สาวอุดรเคยว่าไว้แล้วนะคะว่าสาวอุดรไม่ได้เปลี่ยนทุกวันค่ะแต่ก็แทบจะทุกวันที่เราเปลี่ยนน้ำมันกันนะคะอาทิตย์หนึ่งเราจะเปลี่ยนอยู่ บางครั้งก็ ห้าถึงหก ครั้งแล้วแต่ลูกค้านะคะเพื่อนๆบางครั้งก็ สี่ถึงห้า ครั้งแต่ไม่ใช่ทุกวันนะคะก็แทบจะทุกวันก็ว่าได้ละค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ แล้วที่สำคัญนี่ น้ำมันที่เราเปลี่ยนทิ้งนี่เราจะเอาไปเทลงที่ก๊อกน้ำไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆให้ไหลให้น้ำมันนี่ไหลลงไปในท่อนี่ไม่ได้เลยนะคะ ในการเปลี่ยนน้ำมันของเราทุกครั้งนี่เราจะ เราจะไปเทใส่กระติกเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะเราจะ เอากระติกน้ำมันน่ะเก็บไว้นะคะแล้วก็เอาไปทิ้งค่ะเพื่อนๆ แล้วใครที่ว่า อ้าวไม่มีค่ะบางคนอาจจะว่าไม่มีใครมองเห็นเราก็แอบทิ้งก็ได้ไม่ใช่ค่ะแอบทิ้งนะแอบทิ้งได้แต่มัน มันจะเป็นติดนิสัยแล้วก็จะสอนให้เราไม่มีวินัยกับอ่า กับธรรมชาติหรืออะไรนู่นนี่นั่นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำอย่างนี้เป็นประจำกรอกไว้แล้วเราก็เอาไปทิ้งอย่างนี้ มันจะเป็นอีก อีกเขาเรียกอะไรล่ะฝึกเราไปในตัวด้วยไม่ให้เรามีความมักง่ายนะเพื่อนๆค่ะแล้วพวกที่ พวกที่เขาออกมาสุ่มตรวจท่อน้ำนี่ เขาออกมาเราไม่รู้นะคะเพื่อนๆว่าเขาออกมาตอนไหนเดือนไหนวันไหนเขาจะออกมาอย่างนี้ค่ะ สาวอุดรอยู่นี่เป็นอำเภอเล็กๆก็จริงค่ะเพื่อนๆค่ะแต่ค่อนข้างค่อนข้าง ค่อนข้างจะแบบยุ่งนิดนึงค่ะ เราถึงต้องแบบว่าเอาน้ำมันเก็บไปทิ้งที่อื่น เขาจะมีที่ต่างประเทศเขาจะมีที่สำหรับทิ้งน้ำมันเก่าด้วยนะคะเพื่อนๆ เราก็เก็บสะสมไว้ทีนึงสี่ห้าติดหรือเป็นสิบกว่าแกลลอนอย่างนี้ เราค่อยแก่ไปอย่างนี้ก็ได้ ไม่ใช่แก่ขนไปอย่างนี้ก็ได้ แก่ <laughs> แก่ภาษาอีสานนะคะ แก่ค่ะ คือขนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสาวอุดรจะเอาเครื่อง จะเอาที่ดูดขุนดูดฝุ่นขึ้นเป็นยังไงค่ะ สาวอุดรพูดตะกุกตะกักหน่อยนะคะ เพื่อนๆค่ะยังไงก็ทนฟังสาวอุดรหน่อยนะคะ เพราะว่า เอ่อ มันจะออกแต่อีสานเรื่อยนะคะ แต่สาวอุดรก็พยายามที่จะทำให้ให้เพื่อนๆรู้เรื่องทุกคนนะคะ มีเพื่อนคนนึงก็บอกว่าสาวอุดร เธอทำไมไม่เรียกชื่อเล่นของเธอว่า ชื่อเธอชื่อกอชื่อขอก็ว่าไปไม่ต้องเรียกสาวอุดรให้มันวุ่นวายอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวสาวอุดรก็จะพยายามที่จะเรียกชื่อตัวเองนะคะ เพราะว่าเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นนะสาวอุดรหัดใช้คำว่าสาวอุดรเลยชินนะคะ แต่สำหรับตัวสาวอุดรเองสาวอุดรใช้ชื่อตัวเองแทนตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่พอมาทำคลิปทาง YouTube นี่รู้สึกว่าจะชินกับคำว่าสาวอุดรมากกว่าชื่อตัวเองนะคะเพื่อนๆคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สาวอุดรนี่มีชื่อเล่นว่าแอนนะคะเพื่อนๆคะคลิปนี้จะจะพูดไปเลยไม่เป็นไรค่ะ ชื่อเล่นของสาวอุดรนี่จะเป็นแอนค่ะ จะชื่อแอนนะคะ ใครๆก็จะเรียกว่าแอนแอนแอนแต่ชื่อกิงกิงของสาวอุดรที่แม่ที่พ่อที่แม่ทางอีสานเขาเรียกนะเขาจะเรียกแอนนะคะ นกนางแอ่นนะคะเพื่อนๆคะแต่คบมาคบเพื่อนมาคนนู่นคนนี่เขาไม่เรียกแอนนะเขาจะเรียกแอนเออแอนก็แอนเอา แล้วแต่ถนัดนะคะเพื่อนๆคะแล้วบางคนก็ถามว่าสาวอุดรมีอายุเท่าไหร่แล้ว สาวอุดรมีอายุสี่สิบขึ้นนะคะพี่น้องคะแต่ขึ้นนี่ไม่ต้องถามว่าเท่าไหร่นะคะ รู้แค่ว่าสี่สิบก็พอให้สาวอุดรเก็บไว้มั่งนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆยังไงก็สาวอุดรก็ฝากคลิปของสาวอุดรให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมกันบ้างนะคะ คลิปนี้เราจะทำงานไปด้วยคุยกันไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรก็ได้ปีนขึ้นมาแล้วนะคะ มองเห็นกันอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้นี่จะเป็นที่กรองน้ำมันเวลาเขาหยดลงมาจากข้างบนที่เป็นรูๆนะคะ เราก็จะใส่ตรงนี้ไว้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จะอยู่แบบนี้สำหรับใส่น้ำมันค่ะ แล้วนี่ค่ะ ที่ตัวดูดหรือตัวอะไรที่เราว่าเวลาเราเปิดเครื่องหรือเปิดอะไรนี่ มันจะใช้ตัวนี้นะคะเพื่อนๆค่ะดูดเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ที่สาวอุดรว่าสาวอุดรเอาลงล้างสองวันครั้งนะคะ เราไม่สามารถล้างทุกวันได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ มองเห็นกันไหมคะ เดี๋ยวสาวอุดร โอ้ย มันต้องไปฝั่งนู้นก่อนนะ เดี๋ยวสาวอุดรจะ เห็นไหมคะ จะไปอย่างนั้นค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มองเห็นอยู่ด้วยเนาะ มันจะมีอยู่สี่ตัวค่ะของสาวอุดรนะคะ แต่เครื่องรุ่นเก่าของอันนี้สาวอุดรเพิ่งเปลี่ยนนะคะ เครื่องรุ่นเก่าของสาวอุดรมันจะเป็นแบบว่าตัวนี้จะไม่เป็นแบบยุ่งยุ่งยุงยุงแบบนี้จะเป็นร่องนะคะ เป็นร่อง เป็นร่องนะเขาจะดูดไม่ดีเหมือนแบบนี้นะ สาวอุดรชอบแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็นไหม เขาจะอยู่ล็อกของเขาเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัวสุดท้าย เราก็ใส่ไปค่ะ เห็นไหมคะ แล้วจะมองไม่เห็นตรงที่เป็นหลุมๆ เป็น เป็นอะไรนะ เป็นร่องเหมือนตอนเริ่มต้นคลิปนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ควันเราก็จะดูดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าสาวอุดรนี่ทำกับข้าวนี่ ค่อนข้างจะเผ็ดเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มองเห็นอยู่ดิเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวสาวอุดรจะมาเปลี่ยนหม้อตัวนี้ให้ดูนะคะว่าการเปลี่ยนของสาวอุดรคือทำยังไงค่ะ เดี๋ยว คลิปนี้จะจะไม่มีทำอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะ สาวอุดรอยาก อยากทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเป็นทำอาหารมันจะยาวเกินไปนะคะ คลิปนี้เอาเป็นว่าคลิปเมาส์มอยหอยสังนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม เราก็ยกขึ้นแบบนี้ได้เลยค่ะ เขาจะสกปรกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ยกขึ้นแบบนี้นะ ที่สาวอุดรว่าสาวอุดรชอบนะคือมันเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เครื่องมันเล็ก มันสามารถยกไปเทน้ำมันได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญน่ะ ตัวนี้น่ะ มันสามารถล้างเครื่องได้ มันสามารถล้างได้ มันทำให้ ให้หม้อแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านน่ะ สาวอุดรจะเอาตัวนี้น่ะไปเข้าเครื่องเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวสาวอุดรจะเอาน้ำมันมาเทให้ดูนะคะ เราจะเก็บไว้แบบนี้ นะคะเพื่อนๆ เราจะไม่เอาไปเท ลงกับ ท่อ <coughs> โทษค่ะ ท่ออาหารที่สาวอุดรว่าไว้เห็นไหมก็ตะกุตะแกรงตะกรวยบ้านเราเนี่ยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ แบบนี้มันจะง่ายแล้วก็รวดเร็วมากเลยค่ะ เห็นไหม จะไม่มีการว่าแอบเอาไปทิ้งลงอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ที่เป็นเศษป้งเศษแป้งอย่างนี้เห็นไหมเศษแป้งดูขนาดวันเดียวนะคะนี่ สาวอุดรจะเทใส่ถุงพลาสติกนะคะเพื่อนๆ ถุงเศษอาหารนะคะ ถุงพลาสติกแล้วเอาไปทิ้งใน ในอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ในถังขยะที่เป็นเฉพาะอาหารน่ะ ไม่ได้เอาไปทิ้งมั่วนะคะ แบบนี้เราก็จะเอาไปทิ้งในเศษขยะอาหาร เวลาเขามาทำความสะอาดหรือเขาอะไรเขาก็จะง่ายค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เราก็จะเก็บไปล้างหมดนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ เราก็เอามาล้าง มันจะทำความสะอาดง่ายมากเลยค่ะ ไม่เหมือนกับอ่าอะไรนะคะ ไม่เหมือนกับอัน เครื่องใหญ่ที่สาวอุดรว่า เปิดน้ำมันออกตรงนี้ เพราะว่าตัวเครื่องเขานะถ้าเป็นเครื่องใหญ่นะมันจะยกไปล้างไม่ได้นะคะเพื่อนๆ มันจะยุ่งยากสาวอุดรเลยชอบแบบนี้ หม้อนี้สาวอุดรก็อยู่กับสาวอุดรมาได้ก็เป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะ มีเพื่อนคนนึงถามว่าหม้อประมาณเท่าไหร่ สิบกว่าปีที่แล้วเริ่มต้นของเริ่มต้นนะสาวอุดรซื้ออยู่ไม่ถึง สองพัน อ่าสวีดิชไม่ถึง สองพัน โครนนะคะเพื่อนๆ แล้วเมื่อวานนี่ก็เลยไปเช็คดูตกอยู่ สามพันสี่ร้อย เลยค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นมาแบบ แทบจะว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะใช้ดีค่ะ เพราะว่าทางร้านเราจะซื้อไว้อยู่สองหม้อ ถ้าหม้อนี้พังเราก็เปลี่ยนหม้อใหม่เข้ามาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าตอนเริ่มต้นของเริ่มต้นน่ะเราจะมีสองหม้อคู่กันแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่สาวอุดรน่ะยกออกไป เพราะว่าสาวอุดรเพิ่มหัวแก๊สเข้ามาค่ะ เพราะว่าเราก็ทำอาหารเยอะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่เราจะแยกทอดกุ้ง เพราะว่าถ้ากุ้งนี่เราจะไม่เอามาทอดรวมกับไก่กับเนื้อกับอะไรพวกนี้ แต่ตอนนี้สาวอุดรเขียนบอกไว้ตรงหน้าคัสสาตรงหน้าที่เก็บตังค์นะว่า ถ้าใครแพ้กุ้งต้องบอกค่ะ แล้วเราจะเปลี่ยนมาเป็นทอดกระทะแทนนะคะ ถ้าใครแพ้กุ้งนะคะ เหตุผลที่สาวอุดรเหลืออยู่แค่ตัวเดียว เดี๋ยวเราไปล้างกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วเราก็ได้แบบนี้เราก็ฉีดน้ำออกเลยนะคะเพื่อนๆ ที่ ที่สกปรกที่แบบว่า คราบน้ำมันนะคะ เราก็ฉีดน้ำร้อนออกเลยนะคะ แบบนี้นี่เราเอาเข้าเครื่องเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหม มันถึงทำให้ หม้อของเราก็จะแบบว่าไม่ ไม่เลอะเกินนะคะเพื่อนๆ ที่กรองนี่นะคะ เราก็จะเอาลงไปล้างเลยนะคะเพื่อนๆ ไหม นี่ค่ะ กดล้างเลยนะ ปึ๊บ คราบน้ำมันที่ติดอยู่แบบนี้มันไม่ได้เยอะนะคะ มันก็เป็นปกติของร้านอาหารที่ต้องมีความมันความอะไรอยู่แล้วใช่ไหม ขอแค่ว่าเราจะไม่เทน้ำมันลงไปตรงนี้นะคะ ให้แบบว่าให้มันไหลไปกับท่อนะคะเพื่อนๆ นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่สาวอุดรจะเอาไปใส่นะคะ อันนี้จะเป็นตรงแผงความร้อนนะคะเพื่อนๆ เราก็เช็ดออกด้วยอัน กระดาษนี่ค่ะ เห็นไหม ที่เป็นเศษอัน ที่เป็นเศษอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ เศษที่มันเกาะเป็นคราบนะ แล้วก็เช็ดออกค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะใหม่ เขาก็จะแบบพร้อมที่จะใช้งานนะคะเพื่อนๆ น้ำมันที่อยู่ตรงนี้เราจะเอาไปไปล้างนะคะ เราก็พักเข้าไว้ตรงกระดาษนี้แป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่เราจะไปล้าง ถ้าเราล้างไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะไม่มีปัญหาเรื่องพวกน้ำพวกหยดอะไรแบบนี้เยอะแยะ เราก็เช็ดด้วยกระดาษ แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวตัววางของเขานะคะเพื่อนๆ เราก็เช็ดน้ำที่ ที่ติดออกมากับเครื่องนะคะ เช็ดออก พร้อมที่จะแบบว่า ใช้งานนะคะ เห็นไหม เหตุผลที่ชอบตัวเล็กนี่ มันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันเอาไปล้างเครื่อง มันทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็หม้อตรงที่เราจะใส่น้ำมันนี่ เหมือนเดิม สาวดอนเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ เราก็เช็ดออกค่ะ มันจะง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราไม่ต้องมานั่งอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆ ไม่ถึงสิบนาทีค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ประกอบพูดง่ายๆว่าประกอบคืนนะคะ เห็นไหม อันนี้จะเป็น แผ่นกรอง เกล็ดขนมปังที่มันหล่นลงไปนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เราก็ไปล้าง เราก็เติมน้ำมัน นี่ค่ะ น้ำมันนี่เราจะใช้น้ำมันทอดโดยเฉพาะเลยนะคะ กระติกหนึ่งนี่ สาวอุดรซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าโคนค่ะ น้ำมันทอดนะคะ แต่น้ำมันทำกับข้าวนะ ถามว่าเอามาทอดได้ไหม มันทอดได้แต่มันดำเร็วนะคะเพื่อนๆ แล้วมันก็ไม่กรอบไก่ไก่เนื้ออะไรของเรามันไม่ มันไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆ มันไม่กรอบนานนะแม่ อันนี้ความคิดส่วนบุคคลนะ ไม่งั้นเขาจะมีน้ำมันทอดเหรอเนาะใช่ไหม เห็นไหม เราก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เราจะรู้ว่าเออเราใช้ในปริมาณเท่าไหร่ มันจะมีขีดของมัน อุ้ยสาวอุดรก็ลืมให้ดูนะคะ มันจะมีขีดของมันด้วยค่ะ ถ้าเราใส่เยอะเกินแบบนี้ เวลาเราทอด มันก็จะมีปัญหาบูบปูมขึ้นมาเต็มเลยค่ะ เห็นไหม ง่ายๆค่ะ การเปลี่ยนหม้อน้ำมันของเรานี่ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ แต่ถ้าเราใช้เป็นหม้อใหญ่ๆ เหมือนที่สาวอุดรว่าไว้น่ะ ไหนเราจะมานั่งทำความสะอาดอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ สาวอุดรมีเหมือนกันเริ่มต้นของเริ่มต้น แล้วสาวอุดรใช้อยู่สองอาทิตย์ค่ะ ก็เลยตีไปขายเอาไปส่งคืนเลยค่ะ เพราะว่าทุกเครื่องที่เราซื้อมานี่ทางเมืองนอกเขาจะมีอะไรนะเขาเรียกประกันให้นะคะ แล้วทีนี้เราเอาไปคืนไปเปลี่ยนได้มาหม้อเล็กๆนะคะ ที่สาวอุดรมีสองหม้อนะคะ ไปเปลี่ยนมา รู้สึกว่าชอบในหม้อเล็กของเขานี่ทำความสะอาดง่ายแล้วก็อันนี้ความคิดส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เมาส์มอยหอยสังไม่ได้ทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆ ยังไงสาวอุดรก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดไลค์ให้สาวอุดรด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวอุดรจะมาทำกับข้าวในคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูเหมือนเดิมค่ะ อ่าบางคนก็ว่าทำไมไม่ทำกับข้าวอย่าว่าสาวอุดรนะคะ เพราะว่าสาวอุดรกลัวคลิปมันยาวค่ะ สาวอุดรยังตัดต่อไม่เก่งค่ะเพื่อนๆอ่าก็เลยเอาเป็นคลิปเล็กๆ คลิปสั้นๆไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ